กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือ DIPROM ยกขบวนสินค้าสิ่งทอคุณภาพดี ราคาพิเศษ พร้อมการันตีด้วยฉลากคุณภาพ ผลิตภัณฑ์สิ่งทอไทย หรือ Thailand Textiles Tag มาจัดแสดงและจำหน่ายที่ชั้น จี ศูนย์การค้าธนิยะพลาซ่า ถนนสีลม บางรัก กรุงเทพ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ได้นำสินค้ารวมกว่า ยี่สิบ บูธจากผู้ประกอบการที่ผ่านการรับรอง ThailandTextilesTag อาทิ เสื้อผ้าแฟชั่น หน้ากากผ้า ผ้าพันคอ กระเป๋า ผ้าม่าน ผ้าปูที่นอนมาจำหน่าย
ก็มูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ตั้งไว้ตั้งเป้าไว้ปีนี้ประมาณสัก เจ็ดพัน ล้านนะครับ แล้วก็ มีเป็นเคสพิเศษอีกต่างๆ ซึ่งจะทำนะครับก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย ล้านนะครับ มูลค่าทางเศรษฐกิจก็เกือบอีกพันล้าน และที่สำคัญนะครับ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยครับเขาไปรับวัตถุดิบเนี่ยฝ้ายหรือไหมเนี่ยจากฮอด ซึ่งขึ้นเขาไปไม่รู้กี่ลูก แต่เขาสามารถช่วยเหลือชาวบ้านตรงนั้นได้ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ ครอบครัว เขาก็ไปรับเสร็จเขามาผลิตเขาดีไซน์ตัดเย็บเสร็จเขามาเปิดหน้าร้านที่ ห้างในกรุงเทพนะฮะ แล้วก็ใช้ Textile Tag ตัวนี้ติดไป อีกอันนึงซึ่งมาจากขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นร้านร้านเสื้อผ้าฝ้ายนะครับ เขาก็ผลิตปั่นได้เสร็จ ส่งไปให้ชาวบ้านประมาณสักห้าจังหวัดนะฮะ ยโสธร ร้อยเอ็ด อุบลราชธานีตรงนี้ ถ้าท่านซื้อเสื้อผ้าซึ่งมี Textile Tag ตัวนี้ ท่านสามารถช่วยเหลือชาวบ้าน ซึ่งอยู่ข้างหลังของเราเนี่ย เป็นพี่น้องของเราอะไรต่างๆของเราเนี่ย มันสามารถที่จะทำให้ประเทศเราเนี่ยนะครับ มั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนได้
DIPROM ยังได้พัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์สิ่งทอให้เข้าสู่มาตรฐานอุตสาหกรรม ที่เน้นให้ความสำคัญกับคุณภาพของเนื้อผ้า ความคงทนของสี และความปลอดภัยจากสารเคมีตกค้าง วัตถุดิบที่ใช้ และกระบวนการผลิตที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและการพิจารณาจากแหล่งกำเนิดของสินค้า โดยยึดตามหลักสากล เพื่อกระตุ้นให้ผู้ผลิตสินค้าสิ่งทอไทย เร่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพที่เป็นที่ยอมรับพร้อมกับรณรงค์ให้ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นและตระหนักถึงการเลือกซื้อเลือกใช้สินค้าคุณภาพที่ผลิตในประเทศ ลดการนำเข้าวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มจากต่างประเทศ รวมถึงส่งเสริมและสนับสนุนผู้ผลิตสิ่งทอภายในประเทศ ถือเป็นการผลักดันอุตสาหกรรมสิ่งทอไทย ในปีนี้มีผู้ประกอบการยื่นขอความประสงค์และเข้าร่วมโครงการเพื่อขอรับฉลาก ThailandTextilesTag จำนวน เก้าสิบเอ็ด ราย และมีผู้ผ่านตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด ยี่สิบห้า ราย สี่สิบสี่ ผลิตภัณฑ์ ขณะเดียวกันยังได้พัฒนาระบบดิจิทัลแพลตฟอร์มผ่านเว็บไซต์ ThailandTextilesTag ดอท คอม อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถค้นหาผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรอง เครื่องหมายฉลากคุณภาพผลิตภัณฑ์สิ่งทอไทย ยื่นคำขอรับรองฉลาก และเชื่อมโยงกับแพลตฟอร์มอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้ ทั้งนี้ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมา DIPROM ยังได้พัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์สิ่งทอ เข้าสู่มาตรฐานอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่อง สามารถยกระดับศักยภาพของผู้ประกอบการ และผลิตภัณฑ์สิ่งทอไทย จนได้รับการรับรองฉลาก Thailand Textiles Tag จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิจการ สองร้อยสามสิบเจ็ด ผลิตภัณฑ์ กระตุ้นมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นปีละไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบ คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท นอกจากนี้ DIPROM ยังมุ่งจะใช้ซอฟต์พาวเวอร์จุดกระแสความเชื่อมั่นสินค้าสิ่งทอไทย และเร่งยกระดับอุตสาหกรรมให้สามารถเติบโต ควบคู่ไปกับการขยายตลาดผลิตภัณฑ์สิ่งทอที่มีคุณภาพก้าวสู่สากลมากยิ่งขึ้น